เอาแล้วครับ เริ่มใส่หัวจรวดแล้วครับ แล้วก็เริ่มใส่เฮาพร้อม
<laughs> โอ้ย
<laughs>
คิดฮอดหลาย
คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลายใส่พร้อม
คิดฮอดแล้วเนาะ
ใส่น็อตไว้หน่อยติ
โอ้ เร่งมือเต็มที่เลยนี่
เร่งมือเต็มที่เลย
น็อตก่อนเป็นตะขาบบ่
เออ หัวจรวดเขาบ่ใส่ของขี้หลายๆ เด้อครับ ใส่ของดีเลย
แต่ว่าเขามาซื้อไปมัน เขาบ่ต้องเปลี่ยนเลย 3 ปีเฮา
โอ้
พร้อมกับโซ่เลย โอ้ บ่ได้จะว่าบ่ดีเด้อนี่ เพราะทดลองแล้ว
ลองแล้วบ่ การันตีว่าใช้ดี
แล้วมันคือมีแหวนไหน
เอา เจ้าบ่ได้ใส่แหวนจักตัวเด้นี่
บ่ ใส่แหวนหมดแล้ว
ใส่แหวนหม่องใดเนาะเนาะ
หมู่เขาดื้อๆ เนาะ ใส่เฮาเนาะ เก็บแหวนไว้
<laughs> มีการเก็บแหวนไว้ เบิ่ง เบิ่งครับ
แต่มาก็ได้ประโยชน์ที่แท้
เออ นี่เห็นบ่ สูตรบ่เรา
ขี่รถเล่นอยู่สองสามคนเลย โอ้ย
โอ้โห บ่เป็นยางเลย บ่เป็นยาย้อนนั่นเนาะ บ่ได้ประโยชน์หยังเลยบ่เจ้าว่า แม่เราว่าไปขี่รถเล่นบ่ได้ประโยชน์เลย มาฮอดนี่พอได้ใช้ว่าซั่น
บ่ได้ใช้ประโยชน์
เบิ่งครับ แกตั้งเหล็กฉากนี่ใหม่ครับ
ปาดถิ่มบ่ได้ปากรถเขา
ตั้งเหล็กฉากนี่ใหม่ มันเป็นสูตรครับนี่ ป๋าเหลาบอกมันเป็นสูตร เห็นปะ เอาน็อตตัวแม่ตัวหยังห้องตะพื้ตะพื้เลย ป๋าเหลาว่ามันเป็นสูตร
จะไปว่าไม่ว่าเป็นสูตร เขาสิว่าบักบ้า เขาเฮ็ดจังซี่สุคันแหละ สิว่าแหละ
มันเป็นสูตร อันใดดีบ่ดีบ่งึดตัดถิ่มอย่างเดียว เฮ็ดใหม่
โอ้ ตัวแมงป่องตัวใด 4,000
จะบอกหัวจรวดนะ
เออ
โอ้
ตายอย่างตะมูกูตายกล้าซื้อใส่
ว่าอันเก่าๆ เอามา เราจะต้องใช้ของดีนะอาจารย์นะ บ่ทันบ่ขังนะ
นี่แล้ว ยูทูบหนึ่งก็ไปหาหล่อเอาต้องของฟรีมาใส่เว้ย
บ่ได้หยังเลย เขาบ่ได้ให้หยังมาจักอย่างเลย
ยูทูบหนึ่งไปเดือนหนึ่งยังก็บ่ได้
ยังบ่ได้หยังเลย
หมอหนึ่งเขายังว่าได้โซ่ได้หยังได้ลูกเรื่อยๆ
แม่นบ่
มาทดลอง
เออ ตายเลย อันเอเจนซี่คูโบต้าเอ้ย ได้ยินผู้ใดเล่าเว้าจังซี่กะคิดแหน่เด้อ จักหน่อยคิดนำข่อยแหน่ <laughs> ได้น้ำมันเครื่องมาก็ยังดีอยู่เนาะ <coughs>
พอดีเลยบ่ หัวจรวดเนาะ
เนี่ย เจ้าซื้อมาจักหัวซั่น
20
นี่เด้ เหลืออีกสอง พอดี
โอ้ ไล่ลงตัวเลย พอดีเลย โอ้ย อย่าลืมไล่บางที เดี๋ยวเครื่องตัวว่าได้ปาดออก โอ้ย หามเลยว่ะ
เหลือครึ่งตัว ได้ตัดครึ่งอะ
เออ
โอ้
แต่เขาว่างมากนะ รถเก่าเขานั่น โอ้โห แล้วนำแล้วว่าได้ออกหัวจรวด เออ
นี่ใส่ประกับพร้อม เออ ใส่ถืกบ่ถืกข้าง
เฮ็ดเป็นสิแหละ เอาเรื่อย นี่ก็นอนชาร์จแบต
เมื่อยนี่ก็นอน ข้าวเจ้าทันกินอยู่เด้ เจ้าย่างไปนี่ เจ้าไปนอน เจ้าทันกินข้าวอยู่เด้
มันกินยังดูแต่
แม่นบ่
จนสิตายล่ะ
นั่น เออ กินข้าวอีกแล้ว
อยากหรอก ของอยากบ่ให้กิน
ของอยากบ่ให้กิน
เออ กินยังแต่ข้าว
เออ <laughs> กินยังแต่ข้าวเลย
แนวแซ่บกว่าข้าวยังมีอยู่ อ้าว
อ้าว อ้าว แบบไหนล่ะครับ
ว่านี่
หูไม่ตรง
ใส่ผิดหรือเปล่า ใส่นี่ยันมาออก
เจ้านับจักหัวเจ้าใส่อันนี้อันหนึ่ง
บ่นับ แล้วแต่อารมณ์
บ่นับครับ แล้วแต่อารมณ์ วิศวกะ กะอย่างเดียว
<coughs>
ได้ยับหาหม่องใหม่แล้วครับ อาจารย์ใหญ่เฮา เฮ้อ เอาไปใส่ทางล่างแล้วบาดนี้ โอ้ เอาไปแทก เอา หาฮูใส่บ่ได้ครับบาดนี้ เอาไปแทงฮูใหม่
ฮูใหม่
โอ้ เขาเฮ็ดมาดีๆ เจ้าลื่นคู่
ธรรมดาโยนถิ่มมาได้นี่
แม่นบ่
มันเหน็บเครื่องกันนี่นะนี่
เหน็บเพื่อนบ่
นี่กันดิ บ่มักปานใดดอก นี่มันมีมาเลยใส่ไป เดี๋ยวค่อยว่าหัวหลานลื่นคู่อีก
แล้วส่ำนี้ก็ลื่นคู่พอแฮงแล้วเจ้า
แต่ตำนี้เขาก็สิเอิ้นว่าบักสลัดไง
<coughs>
ใส่
เยี่ยวเวหา 2600
ใส่แหวนว่าจะเสียก็มีแหวน
แหวนเขามีให้ใส่ก็บ่ใส่
แต่น็อตมันยาวว่ะ มันใส่แหวนนี่ นี่ก็แฮงล้วน
เร็วๆ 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 โอ้ ยิงตามแล้วนี่ แม่งว่ามันแน่นแล้ววะ ตัวนี้ คันก่อนกะมาใส่น็อตกุ้งให้ครับ ใช้ได้ปีเดียวขายจ่อย คันนี้บ่โดน
สงสัยอยู่
สงสัยอยู่
เฮ็ดดีปานนี้
ปูเลดอย่างดีครับนี่ ปูเลดอย่างดี
เฮ็ดดีปานนี้ สงสัยขายเอฟซีไปใส่เลยเฮา
ช่วงล่างขัดใหม่
ทำดีแล้วเอาไปเลย
เฮ็ดสีใหม่ เปลี่ยนโรลเลอร์ใหม่
เห็นบ่ตะ
ฮะ
ทำดีแล้วเอาไปเลย
ทำดีแล้วเอาไปเลย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
เดี๋ยวผมจะปลุกเสกใหม่
อย่าว่าเด้อ เขามาซื้ออีหลีเด้อ เขาแฮ่งถามหาหลายอยู่
รถคือเป็นตะขาบใช่ไหม
บ่มีตัวใหม่อีกเว้ย
มีอยู่
เออ
บ่มักของใหม่เนาะ ของเก่ามันฮู้จักความนี่ล่ะ
แม่นบ่ บ่ต้องบอกหลายบ่
บ่ต้องบอก ส่วนแน่ย่างไปแงะเลย
แน่
เดี๋ยว ใส่น็อตใหม่ก่อนจักอันคู่หนึ่ง
ใส่น็อตใหม่ เอา เดี๋ยวยิงอันนี้นำก้นไป คือบ่ โค้งเหรอ เฮ้ย ตัวนั้นคือดอมๆ บ่ะ
ตัวใดขึ้น
ตัวนี้ปะ
เดี๋ยวเรื่องมันหมุนไปนั่นเนี่ย
โอ้ มันทันแน่น
โอ้ย เอาตีนหมุนตัวนี้
ห่วย หมุนหมุนหมุน
นั่ง
แล้ว
บ่ได้ขึ้น
พุ่น ตัวยับไปทางพุ่น อีก เออ ตัวนั้นล่ะ คือสูงสูงว่ะ
โอ้ สูงว่ะ
มันสูง
โอ้ ทางเขามันสูงว่ะ
โอ้โห โห โห เล่าใบมีดครับ เล่าใบมีด โอ้
บ่ทันหมุนตัวนั้น
ตัวใดนี่บ่ทันหมุน
นั่นแหละนั่น
หมุนเบิดแล้ว
นั่น
ตำใส่แต่เอา ผมมันดึง ต้องดึงออกมาอีกหน่อย ทางพุ่นมันห่างอยู่เด้ บ่เข้า
ตัวนี้เนาะ
โอ้ บ่ได้ บ่ลง
นี่บ่ ฮูนั้นมันบ่ตรงกันเลยนะ
เจ้าเจาะฮูได้ศูนย์บ่นี่พ่อใหญ่เหลา มันตรงบ่ เจ้าได้ดึงเชือกตรงบ่นี่
ก็ศูนย์ส่ำนี้แหละ
อ้าว ฝนมาแล้ว ตกดีอีหลีวะ ฝนนี่ก็ได้ เดี๋ยวนะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว